ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน สวัสดีค่ะพระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่สามบันทึกว่าขอความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังคำพยากรณ์เหล่านี้และถือรักษาข้อความที่เขียนไว้ในคำพยากรณ์นี้เพราะว่าเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วข้อคิดจากพระวจนะพระคัมภีร์เนี่ยให้ข้อคิดว่าความสุขมีแก่ผู้ใดประการที่หนึ่งนะคะมีแก่ผู้ที่อ่านพระวจนะของพระเจ้าถ้าคุณอยากมีความสุขง่ายๆเริ่มต้นในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าใครที่อ่านก็จะมีความสุขนะคะและในประการที่สองค่ะผู้ที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าบางคนอ่านก็มีความสุขได้และบางคนฟังก็มีความสุขได้เช่นเดียวกันนะคะอ่านพระวจนะของพระเจ้าฟังพระวจนะของพระเจ้าและประการที่สามสำคัญค่ะเมื่ออ่านแล้วเมื่อฟังแล้วความสุขจะเกิดขึ้นกับคนที่ถือรักษาพระวจนะของพระเจ้าถือรักษาก็คือนำสิ่งที่อ่านนำสิ่งที่ฟังมาประยุกต์โดยการลงมือประพฤติปฏิบัตินั่นเองนะคะถ้าคุณทำได้ดังนี้พระคัมภีร์ขึ้นต้นไว้แล้วว่าความสุขจะมีแก่คุณนะคะเรามาอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่มาถึงเราในช่วงเวลานี้พระเจ้าต้องการให้เราเป็นบุคคลที่มีความสุขและความสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าเป็นคนที่อ่านพระวจนะของพระเจ้าเป็นคนที่ถือรักษาพระวจนะของพระเจ้านำมาไข้ครวญนำมาภาวนานำมาประพฤติและนำมาปฏิบัติให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นบรรทัดฐานสูงสุดในการดำเนินชีวิตของเราและชีวิตของเราจะมีความสุขแน่นอนเพราะว่าสอดคล้องกับวัตถุประสงค์แห่งการทรงสร้างของพระเจ้าในชีวิตของเราแล้วขอบคุณพระองค์และจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ